วันนี้มีแม่สีเรือนมาด้วย เดี๋ยวให้ทำอาหารนะครับ วันนี้ต้องกินได้นะครับ
หมูย่างซอส
เออ ก็ใส่ได้บ้าง
หมูย่างซอสไม่บอกเป็นความลับ
นั่งสบายครับ มีที่วางแก้วด้วย อย่างเงี้ยนั่งได้ทั้งคืนครับ
ต้มยำไก่บ้าน
เลี้ยวขวาเข้าไป สั่งหน่อยนึงนะครับ บอกอบตมาเลยนะครับ หลังจากที่เราก็รับสมงกมานะครับ ถึงครับ บ้านโดนัท ยอดนะครับ
A few moments later.
เลยอะ วันนี้นะครับ เราเรือลูกเสือมา มันต้องมันต้องก่อติด นะครับ ใช่ไหมครับจ่า
ติดยังครับ
มันต้องมีเปาครับ เปาบุญกินครับผม วันนี้เมนูอาหาร วันนี้มีแม่สีเรือนมาด้วย เดี๋ยวให้ทำอาหารนะครับ แม่สีเรือนสองคน มาทำอาหาร วันนี้ต้องกินได้นะครับ
ผม
เอ่อหมูหมักครับ
อินเสิร์ตก่อนนะ
แล้วเอาไปย่างครับ เมนูครับ
อธิบายครับ
นัด
หมูย่างซอส
เออก็ใส่ได้บ้างก็บอกดิ
หมูย่างซอสไม่บอกเป็นความลับ นี่เป็นความลับเนี่ย มีซีอิ๊วดำ แล้วก็น้ำมันหอยครับ
รีวิวเก้าอี้นะครับ
นั่งสบายครับ มีที่วางแก้วด้วย อย่างเงี้ยนั่งได้ทั้งคืนครับ หลับอยู่อย่างเงี้ยครับ
อันนี้ทำอะไรครับ
ผัดไข่ครับ
ไก่หรืออะไร คุณจะหลอกผมนะครับ
ไก่ครับ
ทำเมนูอะไรครับ
ต้มยำไก่บ้าน
มีต้มไก่ มีหมูย่าง มีไก่อบ
พอแล้วปัดชักติดไว้ก่อน หมูอบครับ หมูย่าง หมูย่าง หมูย่างสูตรนัดอยู่ในครัวเนี่ยดูดูดูสีดู ดูสีนี่เป็นไง inbox มาเดี๋ยวบอกสูตร
ไฟยังไม่ติดเหรอครับ
เนี่ยเนี่ยไม่อยู่แถว
เอาไปใส่อะไรเนี่ย
โอ้หล่นเป็นแบบเหมือนนั่นเลยอ่ะ
เมนูนี่ครับ
อะไรวะ
สุดยอดครับวัตถุดิบจากธรรมชาติครับผม
ผ่านในมือหน่อย ผ่านในมือนะ
ไม่เปรี้ยวก็ผมก็ไม่รู้ว่าจะว่ายังไงแล้วครับ
ครับ
เบลเยียมเนี่ย
ใส่ใส่ใส่นั่นไปแล้ว
นี่ครับนะครับ
ใส่ลูกมันไป
สองร้อย
สุดยอดครับ
นี่ครับ
ไก่พร้อม
ละมุดอินเดียครับผม
เดี๋ยวรอนี่เสร็จมนุษย์อินเดียนะ
ช่วงนี้ระหว่างรอต้มไก่ครับ ขาดวัตถุดิบอะไรอีกครับตอนนี้
ไม่ขาดแล้วครับ
ขาดกัญชาไหมครับ
ผักติ้วไหมล่ะ
นี่ครับบอกมีผักติ้วไหมครับ
นี้
นี่ครับไก่ของเราครับ
ลองเอาไปลองดู ดูนี้
ดูเป้าหมู เอาไปเลยเอาไปเอาไปเลย
ไม่เปรี้ยวไม่รู้จะว่าไงครับผม อันนี้ต้องหาวัตถุดิบข้าง ใบมะขามครับวันนี้ต้มใส่ไก่ใบมะขามครับ เอาบรรยากาศบ้านๆแถวบ้านนอกนะครับวันนี้มา
เราก็มี
ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ
เป็นแอบหลับ
เอ๋ ที่ที่ตอนร้องเพลงนะลีลาวดี ที่ร้องคาราโอเกะร้องลีลาวดี
เพลงอะไรวะลีลาวดี
ถามเขาดิ
Turn the fuck up.
สดชื่นเรามีความสุขมากเลยครับ
เมื่อคืนได้ไปดูแข่งเรือป่ะครับ
ได้ดูครับ
<laughs> บรรยากาศวัดนะครับ สวยงามมากนะครับ เป็นวัดที่ สวยมากจังหวัดในจังหวัดกาญนะครับ ในอำเภอราชชีนะครับ
สวยงามมากครับ ถ่ายรูปให้ผมด้วยครับ
จ้ะไปตรงไหน